สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะในคลิปนี้นะคะจะพาไปชมร้านขายขนมหวานนะคะ แล้วก็ลูกอมนะ ร้านแรกร้านนี้จะเป็นร้านชื่อว่า River Street Sweets นะคะ ก็ชื่อตรงตัวเลยนะ ตั้งอยู่ที่ริม River Street นะคะของ Savannah นะคะนี่ก็พอเราเดินเข้าไป เขาก็จะมี free sample นะคะ ก็สามารถที่จะรับ candy หรือไม่ก็เป็นคุกกี้นะคะของเขาที่เขาผลิตเองโชว์การผลิตตรงนี้เลยแล้วเขาก็ free sample ให้เรา ชิมกันนะแล้วก็รับ แล้วก็ถ้าชอบก็ไปซื้อ ว่า มีอะไรบ้างพอเข้าไปปุ๊บ ก็เป็นขนมทั้งร้านเลย ซึ่ง โดยส่วนใหญ่แล้วร้านเนี้ยเขาจะผลิตเองทุกๆอย่าง นี้เรามาชมร้านที่2นะคะ ชื่อ Savannah Original Candy Maker ไปก็คล้ายๆร้านแรกนะคะ ก็มีทั้ง ลูกอม ต่างๆ นานาเป็น candy เยอะแยะมากมายเยอะจริงๆ อันนี้คงไม่ได้ผลิตเองแต่ว่าที่ผลิตเองจะเป็นแถวๆนี้นะคะ นี่แล้วก็เก็บไว้ได้นานด้วยประมาณสัก 2-3 อาทิตย์นะคะ เป็น ก็จะเป็นลูกแอปเปิล ชุบช็อกโกแลตแล้วก็เดินเข้าไป ชมร้านขนมเยอะจริงๆ อันนี้เป็นป๊อปคอร์นนะคะ เป็นข้าวโพดคั่ว ก็จะมีหลายแบบอบคาราเมลอะไรมั่ง นี่ก็เป็นโชว์การผลิตนะ นี่นะคะโชว์การผลิตห้องนี้นะ ร้านนี้ใหญ่มาก ก็เป็นตั้งไว้ อันนี้ลูกแอปเปิลชุบช็อกโกแลตนะคะ ก็ เขาก็จะมีบราวนี่ ก็อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ชุบ ช็อกโกแลตเหมือนกันทาครีม เขาก็อยากจะโชว์ให้เราดูให้เราถ่ายอ่ะ ก็เราก็ไม่รู้พบกระบวนการของเขาเขาจริงๆที่เขาเอาถาดไปเนี่ย เขาต้องการจะเอาไปทำกระบวนการให้เราดูเพราะเขาเห็นเรามาถ่ายอ่ะ นี่เป็นถัง candy นะคะ ก็เป็นลูกอมแบบชั่งเป็นกิโลอ่ะชั่งเป็นขีดนะคะ นี่นะคะ เหมือนลูกอมทั่วๆไปที่พบเห็นกันแต่ว่าร้านนี้เป็นร้านแบบ โบราณที่ขึ้นชื่อของ Savannah นะ ที่คนแบบว่า มา Savannah เนี่ยจะต้องมาซื้อ ขนมหวานแบบนี้เหมือนกับแถวเพชรบุรีอะค่ะ ขนมหม้อแกงอะไรอย่างนั้นอะก็คือ ใครไปเพชรบุรีก็ต้องซื้อขนมขึ้นชื่อเมืองเพชรอย่างเงี้ย ที่นี่ก็เหมือนกันคล้ายๆกันเลย นะคะนี่ก็เป็น free sample ของเขาอีกร้านหนึ่ง โชว์การผลิต candy หรือว่าลูกอมนะ อันนี้ นี่ก็ลูกอมแบบช่างขายนะคะ แล้วก็มีเหรียญกดเครื่องกดเหรียญที่ระลึกด้วย 51 เซนต์นะคะ สำหรับ1เหรียญ นี่จะให้เห็นภาพแบบว่ามันใหญ่แค่ไหน ร้านนี้นะ นะคะป๊อปคอร์นการผลิตป๊อปคอร์น ก็สุดท้าย เป็นมุมไอศครีมอยากจะบอกว่าอร่อยมากๆเลยแบบว่าซื้อมาแล้วแบบเฮ้ยไอศครีมที่นี่อร่อยมากเป็นไอศครีมที่ผลิตเอง แบบ ชิมแล้วแบบติดใจมาก ซื้อให้ เอาเป็นว่า นี่ก็คือร้านขนมหวานขึ้นชื่อของ Savannah นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ